สวัสดีครับ ผมช่องหยกร่าเริงครับพามาชมไก่ครับ ตัวนี้แดงครับ ตัวนี้ ชนะมาแล้วนะครับ อันกับหน่อยครับ ไหลแข็งครับ ตัวนี้ก็ติดจองนะครับพี่ๆจองไว้ครับโทรมา รอรับได้เลยครับ ตัวนี้ครับแข้งหน้า ไก่แข้งหน้า พอพันครับ ที่ผมใช้ผสม จะมีตัวไหนบ้าง นี่ก็จะเป็น ดำเทพลีลานะครับ ชมครับ สายดำเทพลีลา ไข่ไปกี่ใบแล้ว2 4 6 6ใบแล้วครับสายดำเทพลีลาครับ ตัวนี้ครับ กระดูกแข็งป๊อกครับตัวนี้ครับ สายดำเทพลีลา ตัวนี้นำเข้ามา ตัวเมียก็นำเข้าครับ เอาพามาชม เจ้าขาวนะครับ ขาวราชันของผม ที่นำเข้ามาครับ นี่ก็เป็นอาหาร พวกข้าวโพดข้าวเปลือก แล้วก็หัวอาหาร นี่ครับ เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ ส่องเข้าไปในเรา โอ้เขี่ยกระจุยเลย ไม่ทราบว่าเห็นนี่ครับเจ้าขาวครับ เดือนเดียว3ไฟครับ นะครับใช้ต่อจัดมาครับตัวนี้ครับ ผมก็นำเข้ากับ สายหยกคีรีนะครับ แล้วก็มีสาย โกโกนจาครับ นี่ครับแม่นี่ครับ แข้งหน้าหนักครับ กระดูกดีครับ เป็นไก่ที่นำเข้ามาจาก หนุ่มลงมีนะครับตัวนี้ครับ จะพา มาดูอีกหนึ่งตัวครับ นี่คือ เจ้างอนครับ งอนเยียติดสายสอมีสุวรรณครับ ให้ดู เยียงอนครับตัวนี้3 กิโล 5 3 กิโล 6ครับ สายสอมีสุวรรณ หมกมูเสือดำครับ ขอนหนักมากครับตัวนี้ครับกระดูกใหญ่ครับ ตีมีหักครับตัวนี้ครับ ตอนนี้ก็ทำเป็นพอพันธุ์หลักนะครับ เพราะด้วยน้ำหนักที่เยอะมาก ที่พา ไล่ดูอีก พอพันธุ์สายไก่นะครับ ก็จะเป็น สาย สามเอี่ยว ครับพอพันธุ์ดาวรุ่งผม ครับ เราชมปีใหม่ครับ ปีใหม่นี้ครับ ผมก็ทำการเข้าไว้กับ ลูกสาวเรือดำน้ำนะครับ เจ้าเรือดำน้ำนี่ก็คือเจ็ดไฟนะครับ เจ็ดไฟครับ ชนะ6เสมอ กับ ลูกชายมดตะนอย หยก ที่8นะครับ เจอไทยครับแต่ของเราสีพม่า เขาคิดว่าเราเป็นพม่าครับ ถ้าเป็นพม่าเขา อ่านเราไปแค่ อันกว่าๆครับแต่เราเป็น ติดกระดูกงอนครับ เป็นไก่งอนครับปานบุรี เราก็อ่านเขาเป็นพม่าเหมือนกันครับเพราะเขาเป็นไก่ แดงปากดำแข้งดำ ต่างตัวต่างคิดว่าเป็นพม่านะครับ เสมอไปใน ยกที่8ครับ ตัวนี้ก็เป็นจมูกครับตอนนี้ก็ จะนำเข้า เป็นพ่อพันธุ์นะครับหลังปีใหม่ครับ รอชมก่อนครับ นี่ครับ ลูกสาวเจ้าเรือดำน้ำให้ดูครับ นี่ครับ นี่จะเป็นเรือดำน้ำบวก ดำเจาะเกาะนะครับดำเจาะเกาะ ยอดมงคลครับ ผมก็นำเข้า มาเหมือนกันครับมาผสมกับ เจ้าเรือดำน้ำ ก็ออกมาเป็นลูกสาว เนี่ยครับ กำลังกกไข่ครับ ติดตามด้วยครับ เดี๋ยวไปชมผลงานพ่อครับปีใหม่นี้ครับ พ่อพันธุ์ดาวรุ่งผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ